ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกออกประกาศเตือนฉบับที่ 7 คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 24-25 มกราคมนี้ สภาพอากาศบริเวณชายฝั่งจังหวัดสงขลาทะเลมีคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งอย่างต่อเนื่อง บริเวณชายหาดบ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีลมกระโชกแรงตลอดเวลา ทะเลในเวิ้งอ่าวหลังเขื่อนกันคลื่น มีคลื่นลมแรงพัดเข้าหาฝั่งเช่นเดียวกัน ชาวประมงพื้นบ้านบ้านบ่ออิฐต้องหยุดออกทำการจับปลา หลังจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก แจ้งเตือนคลื่นลมมีกำลังแรงช่วง 24-25 มกราคมนี้ บริเวณชายหาดบ้านบ่ออิฐวันนี้ มีเรือประมงของชาวบ้าน จอดเรียงรายเต็มชายหาด ชาวประมงพื้นบ้านบอกว่าหลังอุตุแจ้งเตือนคลื่นลมแรง วันนี้จึงไม่นำเรือออกจับปลาต้องหยุดไปจนถึงวันที่ 25 มกราคม อย่างไรก็ตามชาวประมงพื้นบ้านมีความเชื่อมั่นในคำพยากรณ์ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากที่ผ่านมามีการรายงานสภาพอากาศอย่างแม่นยำตลอดมาทำให้ชาวประมงพื้นบ้านต้องดูรายงานสภาพอากาศทุกวันก่อนที่จะมีการออกเรือทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่ไม่ต้องไปเจอกับคลื่นลมแรงกลางทะเล สามารถนำเรือออกไปทำประมงได้อย่างปลอดภัย